เก่งขึ้นเยอะเลย ใครมี Koshino Legend น่ะ หยิบมาฝึกได้เลยนะครับ ตัวละครนับเป็น meta ระดับที่ให้เป็นแบบ tier สูงสุดเลยตอนนี้นะครับ ทั้งเกมรุกและเกมรับนะ
ナイスアシスト。
ดูดิ ใครจะตามมันทันวะเนี่ย อุ้ยโคตรเร็วเลยอ่ะ OverTopup โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ ฉันแทนตำแหน่งที่ว่างให้เอง เลือกเลยโซนิก ผมไม่มีฟูจิ ไม่เป็นไรเลือกเลยฮะ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เอากดมาเลยฮะ อาคางิพี่เมนทำแต้มฝ่ายตรงข้ามเป็นฟูจิมะนะครับ เขามีตัวละครอย่างฮานากาตะ โอเค อ่ะ เมื่อกี้มีคนขอ Koshino Legend นะครับ เล่นให้แล้วนะ ฟุกุดะ อัลตร้าเหรอ สวัสดีครับพี่วัด วอยองซิกเคอรี่ เคอรี่เล่นฟุกุดะเหรอวะ เคอรี่ไหน เคอรี่เวอร์ชันไหนมันไปดังวะนะ <laughs> ตอนผมตั้งชื่อเนี่ยผมอยากเล่นตัวชูนนะครับ แต่ว่ายิงลงไม่ลงผมเลยผันตัวไปเป็นคน dunk แทน ฟุกุดะ เคอรี่ที่ผันตัวไป dunk แทน
ナイスアシスト。
Koshino Legend โอเค ไปฮะ โล่งๆเน้นๆไป ยิงแบบหลังสกรีนคมๆไป เออ โคชิโนะ โคชิโนะกับไอโคงูเระนี่มันควรจะเปลี่ยนชื่อจริงๆแล้ว เชื่อพี่ดิ พี่เรียกผิดทุกครั้งเลย เรียกผิดมาสี่ปีแล้วเนี่ย อะไรล่ะ อุ้ยไม่ทันเหรอวะ ไม่ทันอะ ไอ้ดาร์คซิเคตต้องต้องช่วยโซนอะ แล้ว layup แล้วแตกนะครับแบบนี้ <laughs> layup ไม่ลงฮะ ดวงคือความสามารถอย่างหนึ่ง แตก ไปดิ ฝับเฮ้ย layup เร็วขึ้นจริงนะเว้ยอันนี้โคตรเร็วเลยอะเร็วมากฮะ เร็วมากฮะอันนี้คือ layup โคตรเร็วเลยอะเร็วขึ้นแบบเห็นได้ชัดแล้วบล็อกไปฮะจังหวะนี้ยังไงฮะแล้วสวยงามฮะ ผมไป stack ระดับพระเจ้าฮะ พระเจ้าหยุดงานแล้วอาคางิวิ่งเอาใครไปซากุระงิแทนนะฮะแล้วยิงฮะลงๆเน้นๆไปโอเค เป็นพี่น้องกับเคอรี่เหรอ เป็นทายาทเคอรี่ พี่ไม่ยิงพี่ดัง ปัก จริงๆไอ้ฟูจิข้างนอกอ่ะไม่ต้องช่วยพี่ปิดก็ได้นะเว้ยพี่ไปทันทุกลูกอ่ะพี่เก็บ speed ไว้อยู่ ลงๆเน้นๆไปเฮ้ยรบกวนเหรอได้เว้ย แตก cancel ไม่ทันนะขออภัยฮะเล่นไม่ทันฉันเล่นไม่ทันนะ เงือ ตัวติดอีก หุ้ยโคตรเร็วเลยอ่ะ จังหวะ layup นี่หากินได้เลยนะ Koshino Legend นะโอ้โห layup เร็วมากฮะ โคตรเฟี้ยวอะ ควร ปัก วู้ โอ้โหฟูจิตกอ่ะ จิตใจผมแตกสลายอ่ะโดนไปดินี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงสองไม่โดนอยากโดนสามอย่างนั้นเหรอไอ้บ้าเอ้ยฟูจิมันตบลูกชูดไม่ได้สักลูก <laughs> นี่ไงล่ะจับเกมลุกของนายได้แล้วเหรอนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะสมหน้า ไอ้บ้าเอ้ยตบมันติพี่อ่ะสแต็กระดับพระเจ้าฮะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะจับเกมลุกได้เหรอ ขึ้นเลย เก็บ ulti มาตั้งนานมันตบ ulti อะฮะเฮ้ยเฮ้ยไม่ลงไม่ลงโอ้มันเท่แล้ว คือได้เท่แล้วลูกหนึ่งพอละ ไปดิ คือมันมันพอแล้วอะฟูจิฟูจิเลยเจนคือมันบล็อกลูกเดียวพอแล้วฮะผมพอแล้ววันนี้ อึ้ง คือพอพอแล้วผมตบ ulti ได้ผมจบกันพอแล้ว ไอ้บ้านมันไม่เล่นเลยมันตบ ulti ได้มันพอจริงฮะ ไป มันยืนเฉยๆก็ไปให้มัน steal อีก ขอขอโทษที่อินเทอร์เน็ตค้าง มันมีด้วยวะตบเสร็จมันยืนเก๊กยาวเลย <laughs> คือมันยืนเก๊กยาวเลยอะฮะ ผมไป มันไม่เล่นมันคือมันตบได้ทีเดียวมัน เอ เอฟ เค ไปเลยอะ อย่างเอาอะงงเลยโดนเจ็ดติ๊กเนี่ยไอ้ฟูจิ โหมันมีวงลีลงมีเล่นท่าละ เซนโดหนึ่ง rune ไลโหดๆมันมี rune ของแจ็คเล่นวันนั้นอยู่เดี๋ยวให้ดู ส่ง ตูมเออ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
ใจไม่ค่อยดีเลยเคาะบอลนาน มีอติก็ไม่บอก ตูม ห้าคะแนน
もっと褒めてくれ。
ขออีกทีดิ เออ
負けてたまるか。
<laughs> หรือว่ามันจะตกพี่อีก ต้องสามต้องสามไอ้นี่ สภาพยอดเยี่ยมมาก โดนเจ็ดติ๊กแน่ฟูจิ อุ้ยมี confirm สามแล้วว่ะ ไม่ธรรมดานะ มีโอกาสชนะนะเนี่ย
しつこい。
คนล้มเราต้องข้ามฮะ
もう手加減はいらんぞ。
สวัสดีครับดิสคาร์ด
負けてたまるか。
เฮ้ย ไม่เอาความมั่นใจมาจากไหนวะ อืม ความสูงบล็อกไม่พอ อืม ความสูงบล็อกไม่พอ
もっと褒めてくれ。
ตบไม่ถึงตัวเตี้ยไปหน่อย โคตรเท่โคตรอันตรายแซ่บ
負けてたまるか。
เก่งขึ้นเยอะนะครับ Koshino Legend นะอันนี้ บล็อกด้านหลังไม่ได้ ยืนใกล้ไปหน่อย ผมไป โอ้สามแต้มโล่งไม่มีพลาดเลยนะ คือ layup เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ปล่อยบอล stack เหมือนเดิม พี่ว่าแม่นเหมือนเดิมปกตินะครับ แล้วก็ตัวละครมันเนี่ย เอ่อ สามารถหากินด้วยลูก layup ได้แล้วนะ เดี๋ยวไปหมุน layup ให้ดูครับ เนี่ยหากินด้วยลูก layup ได้แล้วนะ layup เร็วมากนะครับอันนี้ เก่งโฮกเลยนะอันเนี้ย สภาพยอดเยี่ยม สภาพยอดเยี่ยมเหรอ บล็อกด้านหลังไม่ได้ ยืนโคตรไกลเลยตบไม่ถึงเฉยเลย บล็อกบอลด้านหลังไม่ได้ เอ้ยเหมือนมัน nerf ระยะความสูงบล็อกของโคชิโนะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ อาจจะ nerf ลงป่ะเนี่ย layup โคตรเร็วเลยอ่ะ คือ layup มันเร็วมากอ่ะ อันเนี้ย คือ layup ธรรมดาเลยเดี๋ยว ทันหรือเปล่า สิบห้าวินาทีสุดท้ายเดี๋ยวให้เขายิงไปนะ แล้วเราก็จะไปดูเอ่ออีกท่าหนึ่งมันจะมีท่าขอบอลยิงเอ่อเป็น layup ไกลจากใต้แป้นอ่ะใช้ดู เนี่ยอันนี้ อันนี้เร็วขึ้นไหมอ่ะ ท่านี้เหมือนเหมือนเร็วขึ้นนะ พี่ว่ามันน่าจะเร็วขึ้นนิดนึงไหม หรือไม่ก็เท่าเดิมอ่ะ มันดูไม่ออกอ่ะไอ้ท่า layup ไกลเมื่อกี้ แต่ว่าไอ้ cross ซ้ายขวา layup หรือว่าเลี้ยงหมุนแล้ว layup เลยอ่ะ มันโคตรเร็วเลยฮะ คือเร็วมากอ่ะ มองแทบไม่ทันเลยอ่ะ มันเหมือน layup อ่าจังหวะหนึ่งของคิโยตะเลยอ่ะ ไอ้จังหวะ layup นั้นอะ layup ไกลเร็วขึ้นนิดนึงเหรอ ถ้า layup ไกลอะนะ ปกติ layup ไกลมันเร็วอยู่แล้วไง อันเนี้ยพี่ก็เลยดูไม่ออก ไอ้ท่า layup ไกลอะแต่ว่าเอ่อมี เพื่อนๆบอกว่าเร็วขึ้นนะ เหมือนเร็วขึ้นนิดนึงเหมือนกันเนาะอืมแต่ layup ไกลปกติคือมันเร็วอยู่แล้วไงอันนี้ก็เลยแบบดูไม่ขาดแต่ layup ใกล้อะปกติมันช้ามากนะครับอันนี้คือเร็วมากสามสิบห้าแต้มเลยฮะ เรา main ปล่อยบอลเนี่ยอะถูก buff มาเหมือนกันนะฮะสำหรับตัวละครอย่าง Koshino Legend นะครับผมเออดีเว้ย Koshino Legend buff มาโคมูเระ Legend ก็ buff มานะครับแล้วสองตัวละครนี้ผมเรียกผิดรัวๆเลยเรียกสลับกันรัวๆเลยนะแล้วมัน buff มา จัดไปฮะ buff มาก็ต้องเล่นนะ ไม่ชินเลยว่ะภาษาอังกฤษอะ รอนานๆอาจจะบั่นทอนหัวใจ <laughs> ขอโทษขอโทษสิวะขอโทษ ฝากกดไลค์ให้หน่อยดิ สิวะฝากกดไลค์หน่อยแล้วแบบเดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมเนี้ยไม่ลืมเลยอย่าลืมใครดูอยู่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะวันนี้เอ่อ สักร้อยไลค์ได้ไหมหกสิบสี่ไลค์เองสุดหล่อทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กันด้วยใครรู้ตัวว่าหล่อเท่ สวยรวย อย่าลืมกดไลค์
ナイスアシスト。
หลอกป๊าบปื๊บป๊าบ แล้วห่วงสั่นไปดิพุ่ง การพุ่งที่จริงใจ
見てやがれ。
แป๊ก แล้วมันไม่เบิ้ลกลับมาล่ะเพื่อนเดี๋ยวไม่ให้ assist เลย รบกวนรุนแรง ส่งไปให้มันเบิ้ลมันมันเคาะบอลธรรมดาฮะมันจะเดินทำไมมันก็กดส่งรัวๆเดี๋ยวแล้วรับบอลน่ะไม่ต้องหันเลยส่งไปเลย เล่นดีๆ โคตรเท่โคตรตลายผมยิงเลยไม่ปั้นแล้วจริงๆไม่ต้องไปปั้นก่อนนะครับแล้วค่อยมายิงผมไม่ต้องปั้นแล้วผมยิงเลย จัดไปอ่ะไปฮะสอง rebound สู้เขาทีมเรา กดให้สามไลค์เลยเออก็ยังดีใครกดสองไลค์แบนมันไปเลยนะ ทีมงานใครกดสองไลค์แบนมันไปเลยนะ อุ้ยส่งผิด
見てやがれ。
<laughs> ไอ้นี่มัน steal เก่งจังวะ
なめんな。
นายทำให้โซนิกดูแย่นะเว้ยมากินายทำแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่รีบเร่งเล่น play เร่งเร่งเล่นเลยแล้วกัน ผมยิงเลยอะเอาไปเอา rebound เองเอออะเดี๋ยวพี่เร่ง play ให้ไม่ส่งละคือปั้น assist ไม่ได้ละไอ้มากิมัน steal มากิมันจ้วงยับเลยโอ้โหพื้นลื่นนะจังหวะนี้ยังไหล back step shoot รบกวนแล้วไม่ลงแน่นอนเป็นลูกนี้เป็น rebound ของ ของใครวะก็แล้วปั๊บหมุนปั๊บส่งปั๊บ โคตรเท่โคตรตลายดู layup ดี
たまるか。
โอ้โห layup ลึกถึงใจฮะแล้วเร็วด้วยนะครับโอ้โหโคตรเฟี้ยวฮะ layup ไวมากฮะ หายตู้อ่ะ ผมกดยี่สิบไลค์เลย ถ้าว่างขนาดนั้นเนี่ยกดแค่ไลค์เดียวก็พอว่างเกินผมยิงเลยฮะ stack ระดับพระเจ้าฮะไม่ต้องห่วงฮะ buff มาโคตรโกงเลยโคชิโนะอ่ะคือพอมันมีท่า layup เพิ่มเข้ามาอีกมิติหนึ่งทำให้ตัวละครมันปิดยากขึ้นเยอะเลยนะครับ รบกวนรบกวนไปแล้ว rebound ฮะริแคลฮะ
リバウンダーだ。
วู้ฮู้ โคตรเท่โคตรอันตรายดูดิ มิติเล่นก็เยอะอยู่แล้วมีท่าพิเศษด้วยการ layup เร็วมากๆมาอีกด้วยนะครับมิติทำแต้มจะเยอะมากๆแบบนี้ ปกติพี่ไม่ค่อย layup นะถ้า layup มันช้าแล้วก็โดนตบง่ายนะครับโอ้โหแล้วเอาเรื่องจัด เอาอย่างเรื่องวะเฮ้ย ไม่ลงโอ้ยลงด้วยเหรอ โยแม่นได้ยังไงวะเนี่ยปกติโยนี่ลูกไม่อย่างเงี้ยไม่มีทางลงเลยนะเว้ยเป็นไม่ได้อะชนะละโยสแต็กแม่น ปวดหลังไปดิ โอ้โหแล้วข้างเราเอาจัดวะเฮ้ยโซนิกฮะหลังจากโดน steal ก็ของขึ้นเลยฮะ ulti เลย <laughs> เกลียดไอ้มากิคนนี้วะ ลบกูรุนแรงแล้วผมเบียดผมบางเซนเตอร์ฮะเสร็จผมเนี่ยผม ulti เลยไกลแปดเมตร หมุนยิงก็ไม่ต้องเข้าไปเก่งมากเก่งมาก Koshino Legend คือเก่งจริงอันเนี้ยเกมลุกเอาไปร้อยคะแนนเต็มเลยนะเกมลุกนะเว้ยพี่ให้เทียบเท่าเซนโด Legend เลยนะเว้ยอันเนี้ย เกมลุกเฟี้ยวจัดเลยอะแต่เล่นยากอยู่คือเราต้องคล่องนิดนึงกับพื้นที่การเล่นแล้วก็ skill นะครับซึ่งเก่งเก่งจริงนะเว้ยเนี้ย
手加減はいらんぞ。
แป๊ก
もう手加減はいらんぞ。
โบบาเกมมิ่งเนี่ยมันเก็บบอล <laughs> คือตัวละครมันเก็บบอลได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวละครมันเล่นแบบตัดบอลได้ด้วยนะเกมรับอ่ะ คือเกมรับมันได้ตัดบอลมันเก็บบอลได้มัน dash วิ่งเร็วไปโซนพื้นที่เอ่อ ลูกชูตได้นะครับดีอ่ะผมยิงโล่งๆเน้นๆนะ double back step shoot
リバウンド王桜木。
ผมไป
海南は最強だ。
โอ้ม เก่งขึ้นเยอะเลยใครมี Koshino Legend อ่ะหยิบมาฝึกได้เลยนะครับตัวละครนับเป็น meta ระดับที่ให้เป็นแบบ tier สูงสุดเลยตอนนี้นะครับทั้งเกมรุกและเกมรับนะ
ナイスアシスト。
ดูดิใครจะตามมันทันวะเนี่ย ตามไม่ทันนะใต้แป้นต้องเฝ้านะอันเนี้ยถ้าใต้แป้นไม่เฝ้านะเว้ยโดน layup อีกอ่ะคือมันเพิ่มมิติการ layup เร็วมามันทำให้เซนเตอร์ออกมาซ้อนสามแต้มข้างนอกไม่ได้แล้วนะเว้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเซนเตอร์มันยังดันสูงเพราะว่าตัวละครมัน layup ช้าแล้วก็โดนตบจากข้างหลังได้ด้วยนะครับอันนี้น่าจะไม่ได้แล้วนะคือมันเร็วจัดยอมเลยฮะโหดจริงฮะ Koshino Legend นะ ฝ่ายตรงข้ามบอกตามไม่ทันแล้วพอแล้วนี่ถ้าเขาดันออกมานะเว้ยเมื่อกี้เขาดันไม่ค่อยสูงถ้าเขาดันสูงในระยะที่ปิดลูก back step shoot ได้แล้วเราเล่นคล่องๆหน่อยแล้วเข้าไป layup เสร็จเลยนะคือเซนเตอร์เนี่ยไม่มีสิทธิ์เอามาซ้อนได้นะครับเพราะต้องเฝ้าแป้นนะแล้วตัวละครมันหมุนโคตรเร็วอะเซนเตอร์จะซ้อนต้องเดินออกมาก่อนเราอะอันเนี้ยถ้าเซนเตอร์จะมาซ้อนลูก back step shoot สามคะแนนเซนเตอร์เขาต้องเดินออกมาก่อนไงเราเห็นอยู่แล้วเราหมุนไปปุ๊บเห็นเขาเดินออกมาแล้วก็ขึ้นไป layup ตบไม่ทันนะเว้ยโคตรเร็วอะ เก่งขึ้นเยอะเลยนะอันนี้ จัดให้เป็นเอ่อ tier สูงสุดของการเล่นปล่อยบอลเลยนะเก่งมากๆ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel